สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเซตยังอยู่ที่ Houston เนาะก็อยู่กับน้องเอิร์ธคนเดิมคลิปที่แล้วใช่ไหมเฮ้ยวันนี้ทำไมน้องเอิร์ธหน้าแปลกๆอ่ะไม่เหมือนตอนนั้นเลย <laughs> คนละเรื่อง
กลมหน้ากลม
หน้ากลมใช่เออแข่งกันกลมตอนนี้ <laughs> แล้วคือตอนนี้เท็กซัสกี่องศาเอิร์ธประมาณเกือบ40เนาะ หน้าร้อนที่เนี่ยค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวใช่ไหม
45 53ใช่
เออประมาณแบบ40องศาเลยแล้วหลายๆคนอ่ะพูดถึงเท็กซัส Houston ดัลลัสออสตินอะไรเงี้ยหลายๆคนคิดว่าเท็กซัสเนี่ยเป็นเมืองค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อย friendly เป็นเมืองเถื่อน อะไรเงี้ยใช่ไหมพกปืนกันเป็นว่าเล่นเลยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เซตจะลองมาตามหาคำตอบว่าเมืองเท็กซัสเนี่ยรัฐเท็กซัสเนี่ยเป็นรัฐที่แบบคนเขาแบบเถื่อนแบบว่าเออป่าดิบแบบไม่ค่อยต้อนรับคนที่มาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยไม่หรือว่าต้อนรับคนที่มาจากรัฐอื่นเงี้ยจริงหรือเปล่าแล้วก็แบบจะมีแบบเป็นเมืองขาวจ๋าไว้จ๋าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เซตจะหาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้นะเซตก็อยู่ที่มิดทาวน์เนาะเราก็กำลังจะไปไหน หาของกินกันก่อนนะครับ
As the wind blows through my window, I remember it all so well. Winter came so fast that year, and just outside a cheap motel, I saw you standing on the sidewalk as the cold wind started to sway. With your head held high, as our eyes met, I remember what you used to say. How many
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงมิดทาวน์ใช่ไหมเอิร์ธมิดทาวน์มันก็จะใกล้แบบประมาณ downtown ใช่ปะ
ใช่
อ๋อก็ย่านนี้ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นคนทำงานอะไรอย่างงี้ไหมอาศัยอยู่
ส่วนใหญ่
เพราะว่าแบบค่อนข้างที่จะดูแบบเรียบปลอดภัยอะไรอย่างนี้เนี่ย แต่ก็ค่อนข้างแพงใช่ไหมตรงเนี้ยย่านเนี้ย แต่ก็ยังไม่แพงเท่า แอลเอ
ไม่แพงเท่าเอ
อ่า
ใช่
เหมือนตอนนี้เรากำลังจะไปกินอะไรกันกำลังจะไปหาอาหารไทยกินก่อนใช่ปะเป็นอาหารไทยลาวใช่ปะ
ไทยลาว
ที่นี่อาหารไทยเยอะปะ
ใช่ เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วแบบมันไม่ได้มีแค่คนขาวที่เราคิดกันก็คือมีคน Asian มีแบบ เหมือนแบบเมือง Houston เนี่ยเป็นเมืองที่ diverse ที่สุดด้วยในรัฐเท็กซัสจริงใช่ปะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจริงหรือเปล่าอย่างที่น้องเอิร์ธบอกนี่เจ้าถิ่นนะเนี่ย
See you on the other side. Oh, we try to pick up the pieces. Two hearts that will never be the same. Back in early December, what a night to remember. Standing by your father's house, holding you tight in the pouring rain. Back in early December, what a Night to remember. Standing by your father's house, holding your dad in the pouring rain back in early December.
โอเค ตอนนี้นะครับอาเซตกับน้องเอิร์ธเข้ามาในร้านไทยลาวมาร์เก็ตใช่ป่ะ
ใช่
แล้วคือเนี่ยก็คือจะเป็นเมนูของเขา ก็คืออาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารลาวอาหารไทยที่แบบสไตล์อีสานอะไรประมาณนี้ไหมแล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยเด็ดมากคือซุปหน่อไม้คือเซตมากินเมื่อไหร่อะก็คืออร่อยจริงๆไม่พลาดเพราะน้องเอิร์ธแนะนำ <laughs> แล้วเมื่อกี้เราสั่งอะไรไปเอิร์ธสั่งซุปหน่อไม้ สั่งอะไร
ปลาส้มทอด
ปลาส้มหลายๆคนไม่รู้ว่าปลาส้มคืออะไรเดี๋ยวเซตมาโชว์ให้ดูว่าปลาส้มเป็นยังไง แล้วก็เราสั่งไอ้อะไรต้มยำไปต้มยำกุ้งนะแล้วก็สั่งข้าวเหนียวสองเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ารสชาติอาหารที่เนี่ยจะเหมือนเมืองไทยบ้านเราหรือเปล่าโอเค จะบอกว่าร้านเนี้ยเขาไม่ได้มีแค่อาหารใช่ไหมน้องเอิร์ธเขามีอะไรเขามีแบบว่าตลาดย่อมๆอยู่ตรงกลางด้วยเดี๋ยวเซตพาไปดูว่าในตลาดย่อมๆมีอะไรบ้าง ก็คือส่วนใหญ่ในตลาดย่อมๆเนี่ยครับก็จะมีแบบว่าของไทยที่ import เข้ามาใช่ไหมแล้วเป็นของลาวแล้วมีอะไร
ใช่
ก็เป็นแบบ ผักแช่แข็งผักไทยอะไรเงี้ยคือ
ผักสดมั่งอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
จริงๆพวกเนี้ยต้องอยู่ที่ตลาดไทยแต่ว่าเนี่ยเขาก็จะมีตลาดย่อมๆอยู่ในร้านอาหารด้วยก็คือถือว่าแบบเก๋ๆเลยทีเดียวนะใครที่แบบอยากได้ของไทยอะไรเงี้ยคือมาทานอาหารด้วยปุ๊บก็สามารถมาซื้อของที่นี่ได้ด้วยประหยัดเวลาไปอีก You're gonna get all this stuff?
I'll take it.
<laughs> Can we take you home?
<laughs> Here, I'll let you try it.
Right, right.
All right,
Did you want anything else?
No, we good.
You good? Alrighty. So your soup and and all the other stuff should be coming out very shortly,
All
all right.
okay?
Thank you.
right, thank you so much.
Thank you. And then if you want some more along.
โอเค เมื่อกี้hot sauce ยังไงเอิร์ธก็คือจะเอาหมดเลยใช่ไหม
ก็เขายกถาดก็ตกใจ
<laughs> ใช่อันนี้อาหารมาแล้วครับ นี่คือต้มยำกุ้งเหมือนบ้านเราเปล่า
น้ำเข้มข้นอยู่นะ ใช่ผสม
เหมือนแบบประมาณยังไง มันก็คือปลาส้มเลยแหละ มีข้าวอยู่ข้างในใช่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ แล้วก็
ข้าวมีเหรอ
โรยหน้าด้วยแบบกระเทียมหอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เขาหมักให้มันส้มอ่ะเขาหมักให้มันเปรี้ยว
ให้มันเปรี้ยวใช่ไหมส้มก็คือเปรี้ยว
ใช่ใช้ข้าว
เดี๋ยวลองมาชิมดูว่าเป็นยังไงแน่
ไม่ข้าวก็ข้าวเหนียวอะไรเงี้ย
โอเค นี่คือปลาส้มใช่ไหมน้องเอิร์ธที่เราคุยกันเมื่อกี้
ใช่ครับ
หลายๆคนอาจจะไม่เคยกินนะครับ แต่ว่าเซตว่ามันอร่อยนะ เคยกินครั้งนึงแหละจริงๆแล้วอ่ะ อืม ออกข้าวเหนียวหน่อยแล้วกัน <laughs> ก็คือปลาส้มอ่ะมันก็จะเปรี้ยวใช่ไหมแล้วก็โรยด้วยแบบหอมกระเทียมเจียวอะไรเงี้ย แล้วนี่ซุปหน่อไม้นะครับดูเหมือนบ้านเราป่ะ แต่ว่าซุปหน่อไม้ที่เนี่ยที่บอกว่าอร่อยมากเนี่ยคือใครที่มา Houston อ่ะ พลาดไม่ได้เลยเมนูซุปหน่อไม้ร้านนี้นะครับต้องมาเดี๋ยวขอตัวกินก่อนกับน้องเอิร์ธหิวมากไม่ไหวละ โอเคเรากินเสร็จกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ค่าเสียหายหมดไปเท่าไหร่น้องเอิร์ธ70 เหรียญไหม70 เหรียญประมาณกี่พัน 2,000 บาทนะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผมก็อิ่มมากก็ถือว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างแนะนำเลยทีเดียวนะถ้าสมมติคนไทยมาเที่ยว Houston อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเท็กซัสเนี่ยมีอะไรอีกแล้วก็อย่างที่บอกว่าคำตอบที่เซตอยากรู้ว่าคือเมืองเนี้ยมันมีความหลากหลายจริงหรือเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมืองเนี้ย เขาไม่ค่อย friendly อะไรอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าโอเคไปกันเลยคือตอนนี้ร้อนมากใช่ไหม
As the wind blows through my window, I remember it all so well. Winter came so fast that year, and just outside a cheap motel, I saw you standing on the sidewalk as the cold wind started to sway. With your head held high as our eyes met, I remember what you used to say.
ตอนนี้แบบประมาณว่า Houston ตอนแรกมันไม่ค่อยมีคนอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมในตัวเท็กซัสหรือไม่ว่าจะที่ไหนแต่ตอนนี้คือแบบ หลายๆคนที่อยู่ต่างรัฐก็ค่อยๆย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ใช่ไหม มันก็เลยหนึ่งทำให้รถติดนะอย่างที่เห็นโอ้ยดูดิรถคันนี้ขับไวมาก <laughs> สองคือก็ทำให้แบบว่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าที่พักอาศัยในเท็กซัสเนี่ยก็แพงขึ้นด้วยถูกไหม
How many times can we say goodbye? Well, see you on the other side. Oh, we try to pick up the pieces.
น้องเอิร์ธก็คือมีคำถามที่เขาบอกว่า everything is big in Texas นี่คืออะไร
เมืองใหญ่
เมืองใหญ่
รถใหญ่
พื้นที่ใหญ่
ใช่
อ๋อเขาก็เลยบอกว่า everything big is big in Texas
ใช่
แล้วมีอะไรใหญ่อีกไหม
ไม่รู้
อาหารเขาให้
อาหาร portion ก็ใหญ่
portion ก็ใหญ่กว่ารัฐอื่นเหรอ คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะแต่ว่า
แต่ก็ใหญ่กว่าเขาบอก
ไม่รู้ว่าอะไรใหญ่มั้ง
ไม่เคย
Never be the same. Back in early December, what a night to remember. Standing by your father's house, holding you tight in The pouring rain back in early December. What a night to remember.
ก็คือตอนนี้ออกมาข้างนอกกันแล้วนะครับ รู้สึกเหมือนแบบถ้าโดนย่างก็ย่างได้เลยอ่ะ ก็คือแบบเกือบ 40 องศาตอนนี้ น้องเอิร์ธวิ่งหนีไปแล้ว ก็คือตอนนี้นะอยู่ที่กาลาเลียนะครับ แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้ง มันก็จะมีพลาซ่า มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะ สังเกตดูนะครับ รอบๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแถวกาลาเลียเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วผู้คนที่เนี่ยจะแบบว่า nice หรือเปล่า ตามเซตมาเลย ตอนนี้คือร้อนมากโอ้ย
Even when my teardrops start to dry, even when the sun begins to shine.
ตอนแรกนะครับก็ไม่คิดว่าจะมาอันนี้ใช่ไหม อ่ะมาเดินเฉยๆแถวนี้มีย่านนู่นนี่นั่นนะเว้ยเอาไปเอามาอ่ะทั้งพี่ทั้งน้องครับ ก็ของมันถูกใช่ไหมเพราะ ที่เนี่ยส่วนใหญ่คือของค่อนข้างถูกใช่ปะ
ใช่ของ
ใช่
แบรนด์เนมมาลง
ใช่แบรนด์เนมที่แบบว่า <laughs> ที่ ตกรุ่นบ้างหรือว่าที่ ไม่มีคนซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็มาซื้อกันตรงนี้นะครับ ก็Nordstrom แล้วก็มีไอ Marshalls อีกใช่ไหม
ใช่
อืมครับอ่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกันไหนกันต่อน้องเอิร์ธ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
มาเลเซียปะ
อ่ะตลาดเอเชียเออก็คือว่าที่นี่อย่างที่บอกเนาะว่า ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเป็นจะมี Asian เยอะขนาดนี้เขาบอกว่า Asian ที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นbig community เลยใช่ไหมเป็นคนเวียดนามอะไรประมาณนี้ใช่ปะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันซิว่าเป็นยังไง
5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight.
น้ำมันตอนนี้ราคาเท่าไหร่น้องเอิร์ธเพราะว่าตอนนี้คือเขาบอกว่าน้ำมันค่อนข้างแพงใช่ไหมแต่ที่เท็กซัสก็จะอยู่ที่แกลลอนละ
ใช่
4.33 แล้วแต่ปั๊มนะ แต่อย่างที่บอกว่า น้ำมันก็อยู่ที่รัฐอีกทีหนึ่งเพราะว่าเท็กซัสถือว่าถูกนะ ค่อนข้างถูกใช่ถ้าไปแคลิฟอร์เนียก็ตอนนี้ก็ 6 กว่าต่อแกลลอนแล้วนะครับ
ไม่น่าใช่กระสอบ
คือ มันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะเอิร์ธย่านไชน่าทาวน์ที่นี่อ่ะ คือมันเป็นเหมือนแบบว่า area หนึ่งที่แบบคนจีนอยู่อาศัยอยู่แบบร้านอาหารจีนแบบเต็มเลยอ่ะดูดิ แล้วเขามีแบงก์ของเขาด้วยใช่ไหม One World Bank อะไรอย่างงี้ก็เป็นแบงก์ของเขาอ้าวลุงมาตัดหน้าให้
The water's rising. The dam is
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเวียดนามแล้วใช่ไหมเอิร์ธก็คืออะไรนะ ครึ่ง freeway ฝั่งนู้นเป็นฝั่งคนจีน
ขั้นกลางใช่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเวียดนามเออ เออแปลกดีนะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย นี่แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ฮ่องกงมาร์เก็ตนะเดี๋ยวเรากำลังจะไปกันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ให้น้องเอิร์ธพามาซื้อของที่ฮ่องกงมาร์เก็ต ตอนนี้นะเราก็มาถึงที่ฮ่องกงมาร์เก็ตใช่ป่ะก็เป็นตลาดเวียดนามไหมมันไม่ใช่ตลาดฮ่องกงป่ะแต่เรียกว่าฮ่องกงมาร์เก็ต
ใช่
ก็คือจะมีแบบของ Asian ทั่วไปอะไรเงี้ยของไทยก็มีนะเพราะว่าเซตมาซื้อที่นี่บ่อยเวลา <laughs> มากับน้องเอิร์ธอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยว
โดนบังคับ
อะไร <laughs> แล้วเดี๋ยวเซตจะขอไปซื้อของก่อนนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวแอบถ่ายมาให้เพื่อนๆแล้วกันเพราะว่าแบบข้างในคนอาจจะเยอะอาจจะไม่สะดวกถ่ายเท่าไหร่เนาะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าแถวเนี้ยมีอะไรอีกบ้างโอเคตามเซตมาเลย โอ้ยอย่าอย่าอย่า <laughs> เขารู้หมดมันร้อนอ่ะไป เอาไปมาเดินไปเดินมาก็มีสิ่งที่ตามหานะครับก็คือขาไก่เป็นขาไก่เหมือนแบบบ้านเราเลยอะ original มากแล้วที่นี่ก็จะมีแบบของ Asian ของไทยเต็มเลย
In all that same old spot that's been empty for some time.
ของเยอะ มากเลยทีเดียวนะ ครับ
It's been a while since she left us, and somehow I'm soldiering on. And now you walk into my life.
แอนนาไทยฟู้ดนะครับก็ เป็นร้านที่แบบขายของไทยทุกอย่างเลยค่อนข้างถูกด้วยครับร้านนี้
You crashed into my life like a category 5, but is it too
มีพริกน้ำเงี้ยวขายด้วยอ่ะเมื่อกี้มีร้านไทยด้วย น่ากินนะเนี่ย
อยากกินแต่ว่าข้าวมันกินข้าวเยอะมากเลยอะ
The same old.
ที่เข้าเมนูมาให้ใช่ไหมก็น่ากินอยู่นะ มีอะไรบ้าง มีไข่เยี่ยวม้าหมูกรอบด้วยเหรอ โอ้ยน่ากินอ่ะ โอ้ อาหารราคาโอเคนะ ไม่แย่นะ มีคนไทยมาซื้อด้วยได้ยินเสียง
ของข้าง
It was bound to happen.
นะครับก็ซื้อของกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนแรกบอกว่าน้องเอิร์ธจะซื้อนิดเดียวใช่ไหมน้องเอิร์ธก็คือนะครับเต็มที่เลยครับ ก็คือจะบอกว่าตลาดเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ของเวียดนามของจีนนะ ของไทยก็มีดูมี CP ด้วยเถ้าแก่น้อยก็มาจ้าต้องเข้าแล้วแหละ แล้วคือว่าจะบอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่มีความหลากหลายเลยทีเดียวอย่างที่เซตบอกว่าตอนแรกเราคิดว่าเท็กซัสอ่ะจะเป็นเมืองที่ขาวจ๋า white จ๋าใช่ไหมแต่ไม่ได้เป็นขาวขนาดนั้นนะครับความเป็นcommunity ของเอเชียเราก็มีอยู่ แล้วก็มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหลายเชื้อชาติเพราะว่าฝรั่งก็ยังมาเดินตลาดเอเชียเลยใช่ไหมเอิร์ธ
ใช่
ใช่ก็นี่ขาดไม่ได้คือโบบาก็ยังมา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวยังไง ใครอยากให้เซตทำคลิปอะไรอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ข้างล่างเลย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Breaking in. It was bound to happen. 'Cause your heart is caving in.